ต้องอาศัยเวลาสวดท่อง อาจารย์ต่อยเนี่ยสวดท่องปาฏิโมกข์ได้จะแบบปีหนึ่งบอกอาจารย์ต่อย2 ปีกว่า <laughs> ไม่อยากท่องแต่ว่าหลวงพ่อใหญ่สมภพอยากให้ท่องท่องแล้วถ้าท่องได้แล้วจะบวชพระให้ ว่าจะขอเป็นสามเณรอยู่ตลอดไปก่อนว่าที่แรก <laughs> ไม่คิดว่าอยากจะเป็นพระ นะแต่ก็ต้องได้ถึงเวลาบุญบารมีมา แต่เดี๋ยวนี้หมดเข้ากูหมดแล้ว <laughs> ไม่ได้ท่องไม่ได้ท่องมันลืมหมด อาจารย์ก็เหมือนกันจะลืมแล้วจะต้องท่องทวนหน่อย นะท่องปาฏิโมกข์อาตมาอาจารย์ ท่องปาฏิโมกข์ก็ได้พรรษาแรกก็ได้ขึ้นไปสวดบวชพรรษาแรก ท่องเอาจากความศรัทธาความอยากจะได้ แต่เดี๋ยวนี้อาจารย์เพียวมาอยู่ด้วยก็ อาศัยน้องนุ่งขึ้นสวดเราเป็นพระ เถระ <laughs> ก็เลย ให้ปล่อยให้เขาน้องนุ่งเขามาเนี่ยถ้าไม่มีจริงๆก็ต้องได้สวดนะวันนี้ <laughs> นะคือการสวด เป็นการได้ รักษาพระธรรมวินัย นะและนั้นการสวดมนต์ภาวนานี้จะเป็นเครื่อง ให้จิตใจของเราได้น้อมไปสู่ที่เป็นบุญเป็นกุศลที่ดีจิตของเราจะได้ ไม่ได้ค่อยคิดอะไรถ้าเราตั้งใจสวดมนต์เมื่อว่าขณะที่เรายังไม่ได้เราพยายามท่อง มันไม่ได้ไปคิดไปโกรธไปโลภไปอาฆาตใครหรอก มันเป็น สติสมาธิอีกแบบหนึ่งในขณะที่เราเดินสวดนั่งสวดนอนสวด ตรงไหนที่เรายังไม่ได้ จิตที่จะไปคิดรักคิดชังใครไม่ค่อยมีในช่วงขณะนั้นสังเกตดูเวลาเรา ท่องมนต์สาธยายเห็นไหมมันจะคิดไปแวบๆมันเราก็ดึงกลับมา ยิ่งเราพยายามที่จะท่องอะไรที่ให้มันได้มันก็ต้องอาศัยความเพียรเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ยิ่งเข้าใจในการทำความดีทำความเพียรมันก็รู้ว่าต้องอาศัยเวลาขึ้นเหมือนกัน นั่นอาศัยเวลาที่จะประพฤติปฏิบัติให้เห็นตามความเป็นจริง อย่าไป เห็นอะไรแล้วอย่าไปหลง ในความที่มันไม่เป็นจริง มันเป็นจริงสำหรับที่เราเห็นแต่มันไม่อาจไม่เป็นจริงสำหรับ ที่จะให้เราพ้นทุกข์ได้ นะ นั้นเป็นเรื่องอะไรที่พระพุทธองค์อยากให้เรา เข้ามาดูตรงนี้ดูตรงที่ขันธ์ห้านี้ ดูที่กายที่ใจนี่ตรงนี้เราเป็นเรื่องที่จะไปสู่ถึงพระนิพพาน เพราะอะไรเพราะว่า ทางพ้นทุกข์มันจะเป็นอย่างนั้น เพราะผู้คนที่จะเป็นพระอริยเจ้าจะต้องเห็นร่างกายนี้ไม่เที่ยงซะก่อน เห็นว่ามันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาซะก่อน นะ มันจะละเอียดไปเรื่อยๆนะ ถ้าเราไปเห็น อะไรที่มันสิ่งที่คนไม่เห็นอาจจะเป็น บุญเก่าหรือว่าเป็นจิตที่เราได้ฝึกมา <coughs> สมาธิ อาจจะได้ไปเห็นอันเล็กๆน้อยๆบ้างบางทีมันก็ อาจจะ ให้เราหลงไปก็ได้อาจจะโกหกเราก็ได้นิมิตแต่ว่าอย่าหลงในนิมิตบางทีเรา ไปเห็นอันนั้นอันนี้เหมือนแต่เหมือนจริงๆแหละแต่บางทีมันอาจจะทำให้เราหลง เพราะว่าการเห็นสิ่งเหล่านั้น ไม่ใช่ทางที่จะไปสู่ทางพระนิพพานมันเป็นของจิตที่ไม่ได้ฝึกมามีฤทธิ์มีเดชหูทิพตาทิพย์ รู้จิตรู้ใจคนอื่นมันเป็นอะไรที่จิตที่เราได้ฝึกมา แต่ให้รับทราบว่านั่นไม่ใช่ทาง ไม่ใช่ทางที่จะไปพ้นทุกข์ มันเป็นอะไรที่ทำให้เราได้ รู้ว่ามันมีจริงสิ่งเหล่านั้น จิตที่เราได้ฝึกมาดีบางคน นะ เพราะอะไรเพราะบุญวาสนาบารมีไม่มีกัน นะขนาดสาวก อย่างพระพุทธอย่างพระสารีบุตร เป็นผู้มีปัญญามากอย่างเงี้ย แต่ไม่มีฤทธิ์มีเดชอยู่แต่ว่าไม่มีเท่าพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะเนี่ยมีฤทธิ์มีเดชมากมีอภิญญา นะ ถามพระโมคคัลลานะ ว่าพระองค์อยู่ด้วยธรรมอะไรเนี่ย ล่ะ พระองค์หมายว่าท่านอยู่ด้วยธรรมอะไร นะพระโมคคัลลานะว่า อยู่ด้วยความว่างบ้างอย่างเงี้ย ท่านฟังธรรมพระพุทธองค์ ก็บอกว่าท่านฟังธรรมพระพุทธองค์ไงทั้งท่านที่อยู่ไกลกับพระพุทธองค์ตั้งเยอะบอกว่าฟังด้วยทิพโสต นะขนาดอยู่ไกลก็กับพระพุทธเจ้าแต่ก็ได้มีหูทิพย์ พระสารีบุตรว่าโอ้ยข้าพเจ้าเนี่ยไม่ได้ยินเลยท่านนี่มีฤทธิ์มากถ้าจะเปรียบผมกับพระกับท่านเนี่ยเปรียบเสมือนผมเปรียบเสมือนก้อนหินเล็กๆวางอยู่ข้างๆภูเขา ใหญ่ๆนะพระโมคคัลลานะก็บอกว่าท่านอย่าว่าอย่างนั้นเลย ไม่มีใครที่จะมีสติปัญญามากเท่าพระสารีบุตรพระพุทธเจ้าก็ทรงยกย่องว่าเป็นเลิศผู้มีปัญญา ถ้าจะเปรียบสติปัญญาผมระหว่างท่านระหว่างท่านสารีบุตรกับผมผมเปรียบเสมือนก้อนเกลือก้อนเล็กๆอยู่ ในก้อนเกลืออยู่ในหม้อใหญ่ๆเปรียบเทียบ คือ พระอรหันต์เนี่ยท่านจะถ่อมตนท่านจะให้เกียรติท่านจะเคารพยกย่องซึ่งกันและกัน จะไม่มีทิฏฐิมานะแม้จะมีฤทธิ์มีเดชมีปัญญามากท่านจะเป็นคนถ่อมอ่อนน้อมถ่อมตน จะเป็นอย่างนั้น นั่นบุญวาสนาไม่เหมือนกัน นะเพราะอะไรเพราะเคยสั่งสมมา นะแต่จะเห็นว่าฤทธิ์เดชนี่หลวงพ่อใหญ่สมภพจะพูดว่ามันไม่ใช่คุณธรรมกำจัดกิเลส บางทีอาจจะเป็นกิเลสเพิ่มไปอีกก็ได้ถ้าเราหลงไป นะในสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่พวกเราจะต้องเข้ามาเห็นอยู่แต่ว่าอย่าไปหลงอย่าไปยึด ว่านี่มันเป็นอะไรที่ให้เราได้ รู้ได้เห็นแต่ว่ามันไม่ใช่เห็นอริยสัจไม่ใช่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เป้าหมายของการปฏิบัติคือเห็นตัวนี้ เห็นความคิดตนเอง ว่ามันคิดยังไงเราก็รู้ทันแค่นั้น แล้วก็ปล่อยวางเฉยได้ ไม่ยึดมั่นถือมั่นได้ ถ้าเราไปหลงไปยึดมันเป็นทุกข์ ปรุงแต่ง ไปต่างๆนานา แทนที่จะให้มันหยุดเราก็ไปช่วยมันปรุงแต่งเข้าไปในความคิดนานา เพียงแต่ให้เรารู้เท่านั้นนะ มันจะให้มันหยุดมันยากความคิดเหมือนลมหายใจที่มันเข้ามันออก เพียงว่าให้เรารู้ทันนะ รู้ทันแล้วมันก็วางได้เฉยได้มันก็ไม่ทุกข์ สำคัญก็คือเราไปช่วยปรุงนะ ที่เรารู้ไม่ทัน ดังนั้นพวกเราจะต้องรู้ทัน การประพฤติปฏิบัติต้องอาศัยสม่ำเสมอ พระพุทธเจ้าเปรียบเสมือนแม่ไก่ฟักไข่อย่างเงี้ย แม่ไก่มันฟักไข่มันสิ15 มื้อเดือนนึงมันสิคอยโฮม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  นะมันบ่รู้หรอกว่าไก่สิลูกมันจะออกมาเวลาไหน เวลาหิวข้าวมันก็ไปกินรีบกินก็รีบขึ้นมากกแม่กกไข่ กลัวมันจะเย็นไข่จะเย็นแล้วกลัวมันจะนาน กลัวมันจะ นานออกลูกกันนะ กลัวมันจะเจาะกับเจาะ เปลือกออกมาได้ต้องอาศัยแม่กกอุณหภูมิ แต่แม่ไก่ไม่มีความสามารถไม่สามารถที่จะอ้อนวอนว่าลูกเอ้ยลูกเอ้ยออกมาเถิดออกมาเถิด ไม่มีสามารถที่จะอ้อนวอนได้เพียงทำหน้าที่ให้ดี โก15 วันเดือนหนึ่ง มันลูกมันจึงจะเจาะเปลือกออกมา นิเพทะเจาะทะลุทะลวง วัดนิเพเนี่ยหลวงพ่อใหญ่ ตั้งให้ก็เพราะว่าเนี่ยนะเห็นรูปสมัยหนังสือทำวัด เล่มเก่าๆมันจะมีรูปแม่ลูกไก่มันเจาะ นั่นคือเจาะทะลุทะลวงเจาะกิเลสนั่นนะแทงกิเลสออกมา ออกจาก กรงขังความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายทั้งปวงได้ นั้นพวกเรา ให้ เข้าใจให้มี ความพอใจปฏิบัติสม่ำเสมอ เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ได้ ถ้าเราเข้าใจ วันเวลาเราก็จะรู้ว่าการประพฤติปฏิบัติ มันจะค่อยเป็นค่อยไป นะ ช่างมีด ช่างไม้ จับด้ามมีดของตนเองทุกวันทุกวันแต่ช่างไม้ช่างมีดนี่ไม่สามารถที่จะรู้ว่าด้ามมีดมันก่อนไปเท่าไหร่ สึกไปเท่าไหร่แต่พอหลายเดือนหลายปีแล้ว มาดูอีกทีโอ้มีดด้ามมีดของเรามันก่อนมันกิ้วไปแล้วเนาะสึกไปแล้วเนาะเท่านั้น รู้ แต่ช่างมีดไม่รู้ว่ามันก่อนวันนี้เท่าไหร่ กี่เปอร์เซ็นต์ พวกเราเหมือนกันพุทธเจ้าเราปฏิบัติเราไม่รู้หรอกว่ากิเลสมันลดไปเท่าไหร่เท่าไหร่วันหนึ่งวันหนึ่งแต่พอหลายเดือนหลายวันหลายเดือนหลายปีเข้ามาเราจะรู้ว่าโอ้มันเจืองมันจางไปอย่างนี้ จิตที่เคยโกรธเคยโลภเคยหลงมากๆมันก็ลดลงลดลงนั่นคือมันเป็นลักษณะอย่างนั้น ขอให้เราเข้าใจ ในการเป็นอยู่ในการประพฤติปฏิบัติ จะได้ไม่ได้เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ สังเกตดู เรา โอ้ยนั่งสมาธิก็บ่เห็นหยัง เห็นบ่ความคิดเจ้าของบ่เห็นอยู่ <laughs> หลวงพ่อใหญ่สมโพธิจะบอกบ่เห็นแต่ความคิดบ่เห็นบ่ปวดขา นี่แหละของแท้ของจริง เห็นแนวอื่นมันบ่ได้เห็นมันบ่เป็นของแท้ เห็นอยู่บ่ปวดขาเห็นอยู่บ่ปวดเอว เห็นอยู่บ่มันคิดนั่นแหละคือของจริงอริยสัจ เป็นสิ่งที่ควรรู้เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้นะให้พวกเราเป็นอย่างนั้น ให้เห็นตรงนี้ อย่าไปเห็นเทวดานางฟ้า มันสิหลงว่ากูคักก็ <laughs> มึงบ่เห็นน้ำกูหรอก แฮ่งสิเห็นให้เฮาหลงแฮ่งสิเห็นให้เฮาถือมานะทิฏฐิอีกเด้ คันเฮาไปเห็นซุมบ่นั่นหมู่อื่นบ่เห็นว่าเจ้าของเก่งก็หมู่ ห่างเดียวอาจสิตัว ก็ได้อาจสิหลงก็ได้ นะ แต่ซัวเขามาซึมใส่หูบอกเลข7ตัว6ตัว3ตัวเฮ็ดจังได๋10งวดติดต่อกันเฮ็ดจังได๋ยแม่สิบ่หลงกับคน <laughs> ถ้าเราไม่มีสติถ้าไม่รู้ทาง หลวงพ่อใหญ่สมภพเนี่ยว่าโอ้ยเห็นเลขอยู่10งวดพุ่น ง่ำปากไว้อยากบอกพี่บอกน้อง หลวงปู่พุทธทาสมาเข้าความฝันแต่เธออย่าไปสนใจมันนะเราว่าอย่าไปสนใจมันนะมันไม่ใช่ทางของพระอริยเจ้า นะ ย่ำเขาเจ้ามาจังหันก็จังซี่ล่ะผู้ใดพ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่นี่ก็บอกมาเว้าวันเพิ่นซื้อเลขเพิ่นบ่ถูกโอ้ยซื้อตัวนั้นมันออกตัวนี้ อันที่เฮาเห็นนั่นมันถูกปั๊ดที่เขาเจ้าเว้านะนั่นบอกจังได๋มันเป็นจังซั่น นะมันเป็นไปได้นะ อันท่าน โยมแม่น่ะก็จะเห็น3ตัวก็ลองมองนั่งมันคักๆ อาจจะเห็น จิตเห็นใจเจ้าของก็ได้นั่นนะคันมันเห็นนะ มันจากที่แรกอ๋อนั่งมันก็น่าลงเลขก็น่าพุทโธมันก็น่า เอาไปมาว่าจะเห็นธรรมหมดอ่ะ เห็นธรรมดีก็เห็นเลขนี่ เห็นเลขมันอาจจะได้ เกิดความโลภขึ้นอีก มันบ่พอนะถือลอตเตอรี่แล้ว ถือรางวัลที่1ที่2ที่3หรือถือเลข2ตัวมันก็อยากได้3ไปเรื่อยถือ3ก็อยากได้6ไปเรื่อยนะ มันมีความพอ แต่เห็นธรรมแล้วมันสิพอมันสิพอมันสิลดสิละมันสิว่างได้ คันเห็นเลขมันสิบ่ค่อยว่างบ่ได้มันมีแต่เพิ่มความอยากไปอีก นะ ความโลภก็ยังสิเพิ่มขึ้นไปอีก <laughs> มันเป็นอย่างนั้นดังนั้นพวกเราที่จะต้องรู้เข้าใจ การประพฤติปฏิบัติใช้ความสม่ำเสมอ จะทำอย่างเข้าคือกัน ดังนั้นพวกเราขอให้ได้เชื่อในเรื่องเหล่านี้ กรรมเนี่ยมันจะเป็นเชื้อ เป็นเสื้อเหตุให้เรากรรมดีกรรมไม่ดีมันจะเป็นเชื้อ ให้เราไปเกิดในภพภูมิดีมีความสุขมีความฉลาดมีความโง่ล้วนแต่เป็นผลบุญผลกรรมที่เราทำไว้ มันเป็นเสื้อ หูจักอยู่สึกบ่เสื้อ เสื้อเห็ดเสื้ออีหยังนะเอามาปลูกนั่นนะเสื้อ เอามาปลูก หมากในหมากมันหมากนี่มันก็เป็นเสื้อมันน่ะเสื้อยาง ในบักม่วงในบักทุเรียนในหมากนั่นหมากนี่เขามาเพาะใน เม็ดอันนั้นอันนี้ผลไม้มันก็เป็นเสื้อมันนะเสื้อยางที่มันจะไปเกิดขึ้น มันเป็นแนวใดมันก็จะไปเกิดแนวนั้น แนวดีก็จะไปเกิดน้ำแนวดีแนวซัวก็ไปเกิดน้ำแนวซัวนั่นน่ะเชื้อ นั่นแหละจิตของเรามันได้ฝังไว้ ในบุญในบาปเชื้อนั้นก็จะดึงก็จะพาเราไปเกิด ในสิ่งที่ นะตามที่เราได้ทำไว้ นะก็เรามาย้อนดูอดีตก็ได้ ก็ดูปัจจุบันผลอดีตเป็นยังไงท่านบอกว่าให้ดูปัจจุบัน กรรมในอดีตที่เราทำไว้อย่างไรเนี่ยท่านบอกว่าให้มาดูปัจจุบัน แล้วในอนาคต จะเป็นอย่างไรก็ให้ดูที่ปัจจุบัน นะ เพราะว่า อดีตที่ผ่านมาที่เราทำเนี่ยผลมันมาเห็นให้เราอยู่ปัจจุบันนี้ โยมแม่ทั้งหลายมาวัดมาทำบุญมาจำศีลก็เพราะผลในอดีตที่ทำมา ไม่ใช่เพราะชาตินี้อาจจะเป็นชาติก่อนด้วยมาสนับสนุนให้เข้ามาได้มาจำศีลภาวนาให้ทานนี่คือผล นะมาสู่ปัจจุบันแล้วผลอนาคต จะเป็นยังไงในอนาคตหรือว่าหลังจากตายไปแล้วหรือว่าอนาคตอีก10 ปี 20 ปีก็ให้ดูปัจจุบันนี้ จิตของเราเป็นยังไง คิดยังไงพูดยังไงทำไงนั่นแหละมันจะไปส่งผลไปสู่อนาคต ขอให้เราได้เชื่อทำปัจจุบันให้ดี คือปัจจุบันนี้มันสำคัญมันจะเป็นตัวช่วย บรรเทาหนักเป็นเบาได้อย่างสมมติว่ากรรมไม่ดีในอดีตเราได้ทำมา แต่กรรมปัจจุบันที่เราได้ตั้งหน้าตั้งตาให้ทานรักษาศีลสวดมนต์ภาวนาเป็นประจำนี่ จะคอย เรียกว่าเป็นคอยประคับประคองคอยผ่อนหนักให้เป็นเบา ยิ่งเราไม่มีกรรมอดีตไม่ดีมาเนี่ยมันก็ยิ่งจะทำให้ส่งผลในเรื่องดีๆเข้ามา ความเดือดเนื้อร้อนใจความวุ่นวายความคับแค้นใจเศร้าหมองใจ ก็จะมลายหายไป แล้วก็จะมีสิ่งดีๆงามๆเราเทพเทวดาก็รักษาเด้ถ้าเราตั้งใจถ้าเรามีศรัทธา เนี่ยมันมีอะไรที่ ทำให้เรามีความสุขได้อยู่เย็นเป็นสุขรู้สึกได้ที่เราได้ทำทุกวัน อันนั้นมันเป็นเรื่องสำคัญมันสัมผัสได้มันรู้ได้เห็นได้ ก็ให้เราเชื่อว่าผลบุญผลกุศลนี่ที่เราทำไว้ดี สวดมนต์ภาวนา ที่เราทำไม่ได้ขาด รักษาศีล ศีลห้าศีลแปดแม้แต่ญาติโยมรักษาศีลห้าก็อย่าได้กลัว ที่จะละอายว่า ไม่กล้ามานอนวัดอย่าคิดอย่างนั้น พี่น้องทั้งหลายญาติโยม <coughs> ขอให้คิดว่า วัดดอนกูดแม่นสิใส่สร้อยทองใส่เสื้อลายนะถือท่าลิปสติกแดงปานใดก็ให้มาโลดกันว่าเห็นว่าศีลห้าเนี่ยบ่ได้บังคับ บ่ได้ว่าสิต้อง มาถือศีลแปดก็ได้กันทั้งเฮาบ่ทันได้เกกาแต่มานอนวัดได้มาจำศีลสวดมนต์ภาวนาถือศีลห้านั่นล่ะ ทาลิปสติกแดงๆทาหน้าขาวๆมาโลดบ่ต้องห่วงว่าย้านบ่ได้ทาแป้งมา ไม่มีอาตมาบ่ได้ห้ามบ่ได้ห้ามว่าบ่ได้มานอนวัด แม่นบ่เพราะว่าเราแฮงมักทาลิปสติกแดงๆ <laughs> ทาหน้าขาวๆนั่นน่ะ นั่นล่ะให้อย่าคิดว่าโบ้ยบ่กล้าไปนอนวัดผู้ขารักษาศีลแปดบ่ได้อย่าคิดถือศีลห้านั่นล่ะให้มา บอกพี่น้องลูกหลานเราต่อๆโลดบอกว่าอาจารย์ยุทธโลกให้มาผู้ใดถือศีลห้าก็ได้ ทาแป้งงามๆหน้านวลปุยลุยมานั่งสมาธินำหมู่ก็บ่ได้ว่า ก็ว่าถือศีลห้าใส่เสื้อลายเสื้อแดงๆเสื้อแสดเสื้อเขียวเหลืองมาได้เบิด เอาเบื้องต้นซะก่อนน่ะนะให้มาบัดนี้มันก็จะค่อยเป็นไปอย่ากลัว อย่ากลัวที่จะมานอนวัด อย่ากลัวที่ว่าเจ้าของบ่คือหมู่นุ่งสีบ่คือหมู่ ถ้าไม่มีนุ่งเสื้อลายเสื้อหยังเฮาธรรมดาอยู่บ้านมานอนไม่มีอะไรเลย บ่บาปมีแต่สิได้บุญ นะ กันว่าโอ้ยบ่ย้านบ่คือหมู่ก็นุ่งเสื้อขาวก็ได้บ่มีก็มาเอาอยู่วัดนี่ก็ได้แต่มาให้เช่าก็ได้ <laughs> บ่ให้เช่าดอกให้ฟรีเลย มันเป็นอย่างนั้นอย่าได้คิดนะอย่าได้คิดว่าโอ้ยผู้ขาพอถือศีลห้าศีลแปดบ่ได้ มาเลยเสื้อลายนุ่ง ผ้า สีอะไรก็ได้ สวดมนต์ภาวนาไม่ได้ขอว่ามีศีลห้า มันไม่ได้มีอุปสรรคเลยขอให้เข้าใจ ขอให้เข้าใจอย่างนั้น อย่าได้คิดว่าโอ้ต้องถือศีลแปด สุขภาพร่างกายอาจจะยังไม่พร้อมหรือว่ากำลังจะมาฝึก เมื่ออินทรีย์บารมีแก่กล้ามันเป็นเอง มันเป็นของมันเองบุญเวลามันสุกงอมผลไม้นี่เวลามันสุกมันก็หล่นของมันเองไม่พูดไปบอกมันได้หรอ ถึงเวลามันแก่มันก็ต้องสุกสุกแล้วมันก็ต้องหล่นผลไม้ไม่มีผลไม้ลูกไหนไม่หล่นเวลามันสุกแล้ว ต้องหล่นออกจากขั้วมันสุกคือมันสุกเต็มที่แล้ว โจนว่ามันจะ เน่าแล้วแล้วมันได้ถึงเวลาถ้าเราไม่กินมันก็เน่าผลไม้แต่มันสุกแล้ว ดังนั้นพวกเราให้เข้าใจ ขอให้เราเข้าใจขอการประพฤติปฏิบัติ ทำไปเดี๋ยวมันก็ได้สิ่งที่เรายังไม่ได้ขอให้ทำถูกทาง อยู่ในทางศีลสมาธิปัญญานั่นแหละ ให้เห็นว่าเรามาปฏิบัติธรรมเพื่อจะให้มาเห็นตนเองเห็นกาย ให้พระองค์ให้บอกว่าให้เราเห็นกายเป็นของไม่งามเป็นของปฏิกูล ให้เบื่อหน่ายในร่างกายนี้ แต่ให้เราเห็นว่าร่างกายนี้มันเต็มไปด้วยของปฏิกูลเต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่จะต้องดูแล นะให้นั่นให้คิดอย่างนั้นให้พิจารณา เราก็พยายามที่จะพิจารณาแล้วก็ให้ตั้งใจ ที่จะ ปฏิบัติเพื่อปล่อยวาง <coughs> คือเรามาทำความเข้าใจในการปฏิบัติด้วย ว่าพระองค์สอนให้เราปล่อยวาง นะไม่ได้สอนให้เรายึดมั่นถือมั่น สอนให้เราปล่อยวางสอนให้เราไม่ห่วง สิ่งที่เรามีนั่นแหละเราพยายามที่จะฝึกไม่ให้ห่วงถ้ามันห่วงมันจะไปสู่พระนิพพานไม่ได้ ห่วงยังก็ไปพระนิพพานบ่ได้ ห่วง เข็มเหลี่ยมเดียวก็ไปบ่ได้ มันต้องบ่ห่วง ห่วงลูกห่วงผัวห่วงเมียมันยังเป็นของ ยังพอสิเห็นแต่ถ้าห่วงอันอื่นที่ละเอียดกว่านั้นมันก็ไปไม่ได้เพราะจิตที่มันจะ ไปสู่ความพ้นทุกข์มันต้องไม่ห่วงอะไร ไม่ห่วงอะไรไม่ห่วงอะไรไม่ยึดอะไร พวกเราก็ฝึกนะดูตนเองนี่แหละฝึกกายตนเองเนี่ยฝึกใจตนเองนี่แหละ มีสติทุกลมหายใจให้มากดูไป ฝึกไปจิตใจของเราให้มันมีแต่ความหวังดีปรารถนาดีมีเมตตาให้อภัยกับคนทุกคนได้ หวังดีปรารถนาดีเจริญให้เมตตาให้มันมากใครทำให้มากจะมีความสุข นะตั้งใจเลยพรรษานี้ ฝึกสติทุกลมหายใจเจริญกรรมฐานเจริญภาวนาแล้วก็เจริญเมตตาควบคู่กันไป ตัวเมตตาก็เป็นกรรมฐานอีกกองหนึ่ง ให้จิตของเรามันมีเมตตาลาดปรารถนาดีหวังดี กับคนทุกคนเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายเราจะมีความสุขยิ่งแผ่เมตตามากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความสุข คนอื่นจะมาคิดมาทำร้ายเราจะแพ้ภัยไปเอง เพราะอะไรอานิสงส์อานุภาพเราไม่ได้ทำอะไรแต่เราแผ่เมตตานี่ คนที่ทำไม่ดีคิดไม่ดีกับเราถ้าเขาไม่คืนดีเขาจะแพ้ภัยเอง นี่เป็นหลัก ที่พวกเราสามารถที่จะฝึกได้ทำได้โดยไม่ต้องไปทำอะไรแค่เจริญเมตตา คนที่ทำไม่ดีเขาจะแพ้ภัยเองถ้าเขาไม่มาทำดีกับเรา ไม่คืนดีมันเป็นอย่างนั้น อันนี้ธรรมะเคล็ดลับของความดีของการที่จะปฏิบัติ สมควรเจเวลาเนาะขอโมทนาบุญในกุศลคุณงามความดีอยู่แม่ทั้งหลาย บุญคุ้มบุญรักษาพระคุ้มครองให้ดีมีแห้งสุขสุขคน เตรียมน้ำกวดเด้อใครมีน้ำใครไม่มีน้ำก็ตั้งจิตตั้งใจ บุญแผ่กุศล ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิดังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา ปิ ติโย วิวัญชันตุสัมปโรโควินาศตุมะ เทภวันวันตรายโยสุขีติหายุโกภวะอภิวันทนาสิเรียนสนิ บุญธรรมปัจจายโนจัตตารโร วันทันติอายุวันโนสุขัง ภา รังอายุโทปันรันโททีโรวันนันโทปฏิภาณโทสุขังสัทธาธาเมธาวิสุขังโทอธิการจันติอายุมทันตวะพระรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยาสวะโหติยาดายาทุปปัญจันติติภวตุสัพพมังคาระราคันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัม ราคันตุสัมภเทวตาสัมภธัมมานุภาเวนัส สุทิภวันตุเตภวันตุสัมปมะคารังรังคันตุสัมภเทวตาสัมภสังฆานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต หันธรรมยังตังกนิกปัจจเวกนปะทังปนามาเส ปฏิสังขายโยนิโสปินตัมปะตัมปฏิเสวามิเดวะธัม ยานามันทายานามันตนายานาวิภูสนายายาวะเทวะอิมาสกายาจันทิติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพรหมจาริยานุคาหายาเอติปุรานันจะเวทนาปฏิหังคามินาวันจั นาอุปเทสามิยาตระจะเมภวิสติอนวจันตภาสุวิหารโรจาติ